ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเอา Robux ฟรีนะครับ ให้เรานะครับกดเข้าไปในแอปนี้นะฮะ นี่ครับ แอปนี้นะครับที่ผมโหลดมา ก็ผู้ชมไปพิมพ์หากันได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ก็นี่เลยครับก็พิมพ์ได้นะใครที่ไม่อยากกดเข้าไปในลิงก์ ก็พิมพ์ไปได้นะครับ นี่ ก็ ไปเลยนะครับ เราก็กดเข้าแอปเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะมาเป็นหน้านี้นะครับ ให้เรากดไป เนี่ยมันก็จะมีอะไรอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราก็กดเล่นไปเลยดีกว่านะ เราจะเป็นขาอย่างนี้นะครับเราอย่าไปสนใจอะไรมาก เราขาอย่างนี้มันเร็วอ่ะฮือฮือฮือ เป็นไงผมบอกแล้วขานี้เร็ว เฮ้ยเฮ้ย นี่ต้องขานี้อาชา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 นี่ชนะแล้ว เกมอะไรเนี่ยคูณห้านะฮะเดี๋ยวผมเล่นกูเดี๋ยวผมขอดูโฆษณาคูณห้าแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับผมดูคูณ ว้าว โฆษณา มาเฉย โอเคฮะผมดูคูณห้าไปเมื่อกี้นะ เราเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่องโอ้โหได้กระต่ายมา เฮ้ยผมไปกดโฆษณาอีกแล้ว ไม่ ทำไม โฆษณามัน เออจบสักที นะ ถามจริง โฆษณานี่เยอะจริงๆเลย นะ เปิดให้หมดไปเลย พอแล้วพอแล้ว ไม่มีเพชรเลยอ่ะไม่ได้เพชรมา บทเป็น Robux ได้ไหม ทำไมผมไม่ได้เพชรไปยี่สิบห้าเลยอ่ะ ถอน คุณมียี่สิบห้าก็ถอนยี่สิบห้าสิแล้วมัน เฮ้ย จำนวนบอกด้วย อ๋อมันเป็นเพชร เราต้องการเพชรเยอะกว่านี้ถ้าเราอยากได้ งั้นผมจะเอาน้อยๆหนึ่งอัน หนึ่งอันต้องการหนึ่งร้อย เฮ้ย <laughs> เยอะเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดา เยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกัน มันต้องทำอะไรบ้างอ่ะทำไมผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย มา เรามาสู้กับตะแกะ เรามาสู้กับ เป็ดย่างกันดีกว่า มาสอง หนึ่งไป มาดูกันว่าใครชนะ โอเค ผมชนะแน่ๆชนะแน่ๆเออเออ นี่เป็นไงขานี่คิดถูกที่สร้างมา คิดถูกอย่างมาก นะครับ ไป โฆษณาตีลิขสิทธิ์โฆษณาติดลิขสิทธิ์โฆษณาติดลิขสิทธิ์โฆษณาติดลิขสิทธิ์ไม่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 ดูไม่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 นะ หากมีโฆษณานะฮะก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า มันจำเป็นมากที่จะเปิดโฆษณานะฮะเราจะทำขาแบบเอ๊ะโว้ จริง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  นี่เร็วกว่าแล้วเว้ยฮ่าฮ่าฉันเร็วกว่า เฮ้ยทำไงดีอ่ะเขาเร็วมากอืมฉันเร็วกว่าเอง เฮ้ย การแบบนี้เราต้องเอาขางี้นี่นี่นี่ไต่เร็ว ไต่เร็วก็ผี อย่าอย่าอย่า ไม่ โฆษณาอีกใช่ไหม เดา ใช่ ใช่ โฆษณาเกมนี้ฮะเวลาเราชนะเนี่ยฮะมันจะชอบเด้งมานะครับ ซึ่ง epic มาก อัปเดตไป อัปเกรด อัปเกรด ก้าวแล้วอัปเดตได้ไหม ไม่ได้อัป เอาไม่ได้ละปะ ชิง โอ้ตีนเป็ดในกระจอก นี่ไงเป็นไงเราไต่ได้ไกลกว่าฮ่าฮ่า โอ้ไม่โอ้ไม่เกือบเกือบเกือบเมื่อกี้เกือบนี่ เราตีนยาวกว่าไม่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 เร็ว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 ไม่ ดีดีดี เพลงนี้ต้องมาครับ ก็ไปทำ quest ให้สำเร็จนะแล้วเก็บเพชรให้ครบร้อยนะครับเรานะฮะก็จะสามารถเอาไป แลกได้นะฮะก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบาย นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ